สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ร้าน A Day Superbike หนึ่งหกแปด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาทุกท่านนะครับ มาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านเราอีกเช่นเคยนะครับ มันคือ Triumph Bonneville นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบห้า รุ่น Air Cool นะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ อือฮึ รุ่นนี้ต้องบอกว่าขี่สนุกขี่ง่ายนะครับ ผู้หญิงขี่ได้ผู้ชายขี่ดีนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ แล้วก็ควบคุมง่ายนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้จัดทรงมานะครับอ่ะฮะ ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นแนวจิ๊กโก๋ tracker นิดๆนะครับ อือฮึ ตัดท้ายเปลี่ยนอะไหล่ของแต่งเข้าไปเยอะหลายรายการพอสมควรเลยนะครับ รถสีดำนะฮะ สวยงามนะครับ อือฮึ และที่สำคัญคันนี้เป็นรถมือเดียวเลยนะฮะ รถมือเดียวเลยออกจากศูนย์ Triumph ที่กรุงเทพนะครับ อือฮึ ปัจจุบันเลขไมล์อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะครับ อ่ารถใสๆนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อือฮึ ของแต่งลุยกันเลยนะครับ อ่าข้างบนแฮนด์กันเลยนะครับ แฮนด์เป็นแฮนด์ยกนะครับ แฮนด์แต่งนะฮะ มาพร้อมกับกระจกใต้แฮนด์ซ้ายขวานะครับ มีสองข้างให้นะครับ อือฮึ แล้วก็มือเบรกมือคลัตช์ก็ของแต่งนะครับ ข้างล่างต่อเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับ พร้อมขาจับนะฮะ ไฟเลี้ยวหน้า ส่วนไฟหน้าเดิมก็จะเป็นโคมไฟหน้าเป็นของชุดเดิมอยู่นะครับ บังโคลนหน้าสั้นนะครับ ยางนะฮะ เป็นยางที่ค่อนข้างจะออกแนวกึ่งลุยๆนิดๆนะครับอ่ะฮะ ตอบโจทย์สาย tracker เลยนะฮะ ออกแนวแบบว่าโหดๆหน่อยนะฮะ ลายนี้ ท่อนะฮะ พระเอกเลยนะครับอ่ะฮะ ท่อออกล่างนะครับอ่ะเป็นทรงซาร์ดนะครับ แต่ว่าเป็นทางงานไทยนะครับอ่ะฮะ ตีขึ้นมาพร้อมกับทำสีเซรามิกกันความร้อนอย่างดีนะครับตัวถังน้ำมันนะครับ ต้องบอกว่าชุดสีนะครับ ฝาข้างบังโคลนแล้วก็ถังน้ำมันทางร้านจัดการทำสีให้ใหม่นะครับเงาวิ้งเลยนะฮะอ่ะฮะโลโก้นี่ก็ paint ติดเลยนะฮะไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะครับ เป็นงาน paint เลยนะครับฝาน้ำมันฝาดำนะครับ สวยๆเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของอ่าพักของพักเท้าเป็นของเดิมอยู่นะครับ เครื่องยนต์ใสๆนะฮะ service ให้หมดแล้วน้ำมันเครื่องไส้กรองทุกอย่างเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับอ่ะฮะโซ่สเตอร์โซ่ดำหมุดทองนะครับต้องบอกเลยว่าใช้ดีมากๆนะฮะโซ่สเตอร์ของแต่งนะครับเพื่อนๆโช้คหลังเป็นโช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวหลังนะครับไฟเลี้ยวหลังไฟท้ายหลังที่เป็นของแต่งเช่นกันนะครับ บังโคลนสั้นหน้าหลังตัดท้ายสั้นนะครับเบาะแต่งนะครับถือว่ากระแสได้รับความนิยมมากๆตอนนี้นะฮะตัดท้ายแบบนี้นะครับ ยางหลังเต็มๆนะฮะบอกเลยว่าดอกกำลังดีนะฮะไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปนะครับกำลังดูโหดๆนะครับ อ่ะดิสเบรกหน้าหลังอยู่ครบนะฮะโช้คหลังแต่งซ้ายขวาท่อนะฮะออกล่างนะครับซ้ายขวา ตัวเครื่องยนต์สีสวยนะครับอืออ่ะขออนุญาตเพื่อนๆฟังเสียงกันหน่อยแล้วก็ชมเลขไมล์นะครับอือ ขออนุญาตไม่เบิ้ลนะครับเพราะตอนนี้ดึกมากนะครับเกรงใจข้างบ้านเขานะครับอือ อ่ะหมื่นแปดเนาะอ่ะจับคลัตช์แล้วก็กดสตาร์ทตรงนี้นะครับอือ
เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ
เกรงใจเขาเสียงมันลั่นนะครับอ่ะฮะ ต้องบอกเลยพร้อมใช้งานนะครับระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุดแต่งสวยๆแบบนี้ไม่ต้องไปเสียเงินแต่งแล้วนะครับซื้อไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวหาหมวกกันน็อกหล่อๆสักใบหนึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรเท่นะฮะใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มนะฮะคันนี้ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถือว่าใช้เงินใช้เงินออกรถน้อยมากๆนะครับอือ ท่านใดสนใจก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับ แอดมินพร้อมยินดีให้บริการตอบคำคำถามแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆนะครับทางร้านของเราอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโปรดระวังมิจฉาชีพนำรูปรถในร้านไปแอบอ้างท่านนะครับโปรดระวังนะครับปัจจุบันมิจฉาชีพเยอะมากๆจะซื้อจะขายท่านต้องวิดีโอคอลดูรถก่อนเท่านั้นนะครับอย่าได้หลงโอนเงินมัดจำหรือจ่ายเงินโดยที่ไม่เห็นรถนะครับปัจจุบันเนี่ยในข่าวก็เห็นกันเยอะแยะนะฮะมิจฉาชีพออกอาละวาดกันเยอะโปรดระวังนะฮะด้วยความปรารถนาดีจากร้าน A Day Superbike หนึ่งหกแปดจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ